คุณจะเชื่อไหมหลังจากผ่านไปห้าปีมหาเศรษฐีกลับไปหาอดีตภรรยาแต่สิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ความลับที่ซ่อนมานาน ความจริงที่ไม่มีใครรู้ จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล คุณจะได้เห็นโมเมนต์ช็อกสุดสะเทือนใจและเรื่องราวที่ทำให้ต้องสงสัยไปจนถึงวินาทีสุดท้าย ฝนตกโปรยบางเบา ถนนสายเก่ากลิ่นดินชื้นลอยขึ้นมากระทบจมูก รถหรูสีดำชะลอจอดหน้าบ้านไม้ทรุดโทรม ประตูเหล็กขึ้นสนิมส่งเสียงเอียดอาด เขาลงจากรถ รองเท้าหนังราคาแพงเหยียบลงบนพื้นโคลนเย็นเฉียบ หัวใจเต้นช้าลง แต่แรงขึ้นทุกจังหวะ บ้านหลังนี้ คือที่ที่เขาเคยจากมาโดยไม่หันหลัง หน้าต่างบานหนึ่งเปิดแง้ม แสงไฟสีส้มสั่นไหวอยู่ข้างใน เขากลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผากเหมือนขาดอากาศ มือที่เคยเซ็นเช็คหลักล้าน สั่นเล็กน้อยขณะเอื้อมไปเคาะประตู เสียงเคาะดังสะท้อน เหมือนกระแทกกลับมาที่หน้าอก ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสี เขาเคาะอีกครั้ง หนักขึ้น แน่นขึ้น ประตูค่อยๆเปิดออก กลิ่นยาฆ่าเชื้อปะปนกับกลิ่นอับเก่าพุ่งออกมา ภาพแรกที่เขาเห็น ไม่ใช่ใบหน้าที่คุ้นเคย เป็นรถเข็นคนไข้ ตั้งอยู่กลางห้อง ผ้าม่านบางปลิวไหว เผยให้เห็นเงาร่างผอมบาง เขาก้าวเข้าไปหนึ่งก้าว พื้นไม้ส่งเสียงลั่นใต้ฝ่าเท้า หัวใจเต้นแรง หูอื้อจนแทบไม่ได้ยินเสียงรอบตัว แล้วเธอก็หันมา ดวงตาที่เคยสดใส หม่นมัวเหมือนแสงใกล้ดับ เขาหยุดหายใจ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน แขนของเธอเต็มไปด้วยรอยเข็ม มือที่เคยจับมือเขา บัดนี้สั่นไหวไม่หยุด ริมฝีปากเขาแยกออก แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา สายตาเธอเลื่อนต่ำ ไปหยุดที่นาฬิการูบนข้อมือเขา รอยยิ้มบางปรากฏขึ้น เจือด้วยความเจ็บปวด เสียงของเธอแผ่วเบา แทบกลืนหายไปกับเสียงฝน เขาก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หลังชนกับผนังเย็นเยียบ ในมุมห้อง มีแฟ้มเอกสารกองหนึ่ง ชื่อของเขา ปรากฏอยู่บนปก หัวใจเขากระตุกแรง ความหนาวแล่นจากปลายเท้าขึ้นมาถึงสันหลัง เธอเอื้อมมือไปหยิบแฟ้ม นิ้วซีดขาวแตะลงบนชื่อเขา สายตาของเธอแน่วแน่ขึ้น ต่างจากร่างกายที่อ่อนแรง เขารู้สึกถึงแรงกดดัน เหมือนอากาศในห้องหดแคบลง เมื่อแฟ้มถูกเปิดออก เอกสารแผ่นแรกเผยให้เห็นตราโรงพยาบาล และตัวเลขวันที่ ตรงกับวันที่เขาแต่งงานใหม่ หัวใจเขาเต้นถี่ เหงื่อเย็นไหลลงขมับ เธอมองเขาอีกครั้ง แววตานั้นเต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่เขาไม่กล้าฟัง คำตอบที่เขาไม่พร้อมรับ เสียงฝนด้านนอกดังขึ้น เหมือนเร่งจังหวะให้ความจริงคืบคลานเข้ามา เขาก้าวเข้าไปใกล้ ระยะห่างระหว่างเขากับเธอเหลือเพียงลมหายใจ และในขณะที่เธอกำลังจะพูดบางอย่าง มือของเธอหลุดจากแฟ้ม เอกสารร่วงกระจายลงบนพื้น แผ่นหนึ่งเลื่อนมาหยุดที่ปลายรองเท้าเขา ตัวอักษรหนาเตะตา พร้อมชื่อของเขาในฐานะผู้รับผลประโยชน์เขาก้มลงช้าๆ ปลายนิ้วสัมผัสกระดาษเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ลมหายใจติดขัด ตัวอักษรบนเอกสาร ชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ ชื่อเขาถูกพิมพ์ไว้ในช่องผู้รับผลประโยชน์แต่เพียงผู้เดียว มือเขาสั่น กระดาษสั่นตาม เขาเงยหน้าขึ้นมองเธอ ดวงตาเธอจ้องตรงมา ไม่มีความโกรธ ไม่มีน้ำตา มีเพียงความเหนื่อยล้า ที่ฝังลึกจนเจ็บปวด เสียงฝนด้านนอกเบาลง แต่ในห้องกลับอึดอัดจนหายใจไม่ออก เขาอยากเอ่ยปากถาม แต่คำพูดติดค้างอยู่ในลำคอ เธอขยับตัวบนรถเข็น ล้อส่งเสียงครืดคราดเบาๆ แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบ เงาของเขาและเธอสั่นไหวบนผนัง เขาสังเกตเห็นกรอบรูปบนโต๊ะไม้ ภาพถ่ายเก่า สีซีดจาง เป็นรูปเขากับเธอ ในวันที่ยังยิ้มให้กัน หัวใจเขาหดตัว ความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามา เธอมองตามสายตาเขา แล้วหลบตาลง ริมฝีปากแห้งแตก ขยับช้าๆ เสียงของเธอสั่น เหมือนใช้แรงทั้งหมดที่เหลืออยู่ คำพูดนั้นทำให้เขาชาไปทั้งร่าง อากาศในห้องเย็นจัด ทั้งที่ไม่มีลม เขาก้าวเข้าไปใกล้อีกก้าว กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงขึ้น เขาเห็นรอยแผลเป็น ใต้แขนเสื้อแขนยาวของเธอ ดวงตาเขาร้อนเผา แต่ไม่มีน้ำตาไหล เธอยกมือขึ้น ชี้ไปที่กองเอกสารบนพื้น แฟ้มอีกเล่ม มีชื่อเด็กคนหนึ่ง ชื่อที่เขาไม่เคยได้ยิน แต่กลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด หัวใจเขากระแทกแรง เหมือนถูกบีบ เขาหยิบแฟ้มนั้นขึ้นมา น้ำหนักของมันเหมือนหนักกว่าที่ควร เมื่อเปิดออก ภาพถ่ายใบหนึ่งร่วงลงมา เด็กชายตัวเล็ก ดวงตาคม ดวงตาคู่นั้น เหมือนสะท้อนเงาของเขา เขายืนแข็งค้าง เสียงในหูดังอื้อ เธอมองเขาไม่กระพริบ สายตานั้นนิ่งสงบอย่างน่ากลัว มือเขากำรูปแน่น ปลายนิ้วชา ชื่อเด็กชาย พิมพ์อยู่ใต้ภาพ นามสกุลเดียวกับเขาเขาอ่านชื่อนั้นซ้ำในใจ ลมหายใจขาดห้วง ห้องทั้งห้องเหมือนเอียง พื้นไม้เย็นจนรู้สึกได้ผ่านฝ่าเท้า มือเขาคลายออก ภาพถ่ายหล่นลงอีกครั้ง เธอหลับตาช้าๆ เหมือนเตรียมรับแรงกระแทกของความเงียบ เสียงเครื่องช่วยหายใจดังสม่ำเสมอ จังหวะนั้นกดทับหัวใจเขา เขาขยับเข้าไปใกล้ จนได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วของเธอ กลิ่นยาฆ่าเชื้อ ผสมกลิ่นฝนจากนอกหน้าต่าง เธอลืมตาขึ้น สายตาแน่วแน่กว่าก่อนหน้า มือพร้อมบางชี้ไปที่แฟ้ม นิ้วสั่นเล็กน้อย เขาก้มลงหยิบเอกสารแผ่นถัดไป กระดาษบาง แต่หนักราวหิน ตัวอักษรพิมพ์ชัด ผลตรวจทางการแพทย์ วันที่ ตรงกับคืนสุดท้ายที่เขาเดินจากไป หัวใจเขาหยุดเต้นชั่วขณะ เสียงในหูเงียบสนิท เธอขยับริมฝีปาก เสียงแผ่วจนต้องตั้งใจฟัง คำพูดนั้น แทงลึกกว่ามีด เขาทรุดลงกับเก้าอี้ไม้ เสียงดังแผ่ว เขามองร่างผอมตรงหน้า ภาพซ้อนทับกับอดีต หญิงสาวที่เคยหัวเราะ กลายเป็นคนที่ต้องพึ่งเครื่องมือ นอกหน้าต่าง ฟ้าแลบวาบหนึ่งครั้ง แสงขาวสาดเข้ามาในห้อง เผยให้เห็นรอยน้ำตาบนแก้มเธอ เธอรีบปาดออก เหมือนไม่ต้องการให้เขาเห็น เขาเอื้อมมือไป แต่หยุดกลางอากาศ มือของเขาไม่กล้าแตะต้อง เสียงล้อรถเข็นขยับ เธอหมุนตัวเล็กน้อย ในมุมห้อง มีเตียงเด็กพับเก็บไว้ ผ้าห่มสีซีด วางพาดอย่างเรียบร้อย หัวใจเขาบีบรัด ลมหายใจหนักขึ้น เธอมองไปทางเตียงนั้น แววตาอ่อนลง แล้วหันกลับมามองเขา สายตานั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่ยังไม่ได้พูด เสียงฝนเริ่มแรงขึ้น เหมือนกลบคำสารภาพที่กำลังจะหลุดออกมา เขากำขอบเก้าอี้แน่น ไม้กดเข้าฝ่ามือจนเจ็บ ในอก ความจริงกำลังขยายตัว และในความเงียบนั้น เสียงประตูด้านหลัง ค่อยๆเปิดออก เขาสะดุ้ง ศีรษะหันไปตามเสียง ประตูเปิดกว้าง ลมเย็นจากด้านนอกพัดเข้ามา ม่านบางปลิวแรง กระทบกรอบหน้าต่างดังแผ่ว ร่างเล็กปรากฏตรงประตู ยืนเงียบ รองเท้าเปียกฝน เด็กชายคนนั้น ในภาพถ่าย ตัวจริง ยืนอยู่ตรงหน้า หัวใจเขากระตุก เลือดสูบฉีดจนหูอื้อ เด็กชายเงยหน้าขึ้น ดวงตาคมคู่นั้นสบกับสายตาเขา ช่วงเวลานั้น ยาวนานเหมือนหยุดเวลา มือเล็กกำสายกระเป๋านักเรียนแน่น หยดน้ำฝนไหลจากปลายผมลงพื้น เธอหันไปมองเด็กชาย แววตาอ่อนโยนปนเจ็บปวด เด็กชายก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว พื้นไม้ส่งเสียงเบา เขาพยายามลุก แต่ขาไร้แรง ลมหายใจติดขัด เหมือนอากาศในห้องหายไป เด็กชายหยุดยืน สายตาเลื่อนไปที่รูปถ่ายบนพื้น แล้วกลับมามองเขาอีกครั้ง นิ่ง เงียบ เธอเอื้อมมือไปดึงเด็กชายเข้ามาใกล้ แขนพร้อมโอบไหล่เล็กนั้น ภาพนั้น บีบหัวใจเขาแรงจนเจ็บ เด็กชายเอียงคอเล็กน้อย เหมือนกำลังพยายามจดจำ เสียงของเธอแผ่ว สั่น แต่ชัด คำเรียกนั้นทำให้เขาหนาวไปทั้งร่าง เด็กชายหันมามองเธอ แล้วมองเขาอีกครั้ง สายตาใส ไร้เดียงสาเขารู้สึกเหมือนถูกเปลือยอดีตทั้งหมดถูกเปิดออกฝนด้านนอกเริ่มซาแต่ในอกเขากลับปั่นป่วน เด็กชายขยับเข้ามาใกล้อีกนิดจนกลิ่นฝนและสบู่จางๆลอยมาถึง มือเล็กยื่นออกมาลังเลก่อนจะหยุดกลางอากาศสายตาของเด็กชายจ้องมาที่นาฬิการูบนข้อมือเขาแล้วเลื่อนไปที่ใบหน้าเขาอย่างช้าๆเสียงเล็กถามขึ้น เบาแต่ชัดเจนคำถามนั้นทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้นเขาอ้าปากแต่เสียงไม่ออก ลมหายใจสั่นอกแน่นจนเจ็บเด็กชายยังคงยืนรอดวงตาคู่นั้นไม่กระพริบคำถามลอยค้างอยู่ในอากาศหนักกว่าความเงียบใดๆเธอหลับตาลง ไหล่สั่นเล็กน้อยมือพร้อมบีบที่พักแขนรถเข็น เหมือนยึดตัวเองไว้ไม่ให้ล้มเขามองสลับไปมาระหว่างหญิงที่เขาทิ้งไว้กับเด็กที่เขาไม่เคยรู้จักเสียงนาฬิกาบนผนังเดินต่อดังชัดเจนผิดปกติทุกวินาทีกดทับหัวใจเขาเด็กชายก้าวเข้ามาอีกก้าวใกล้พอให้เขาเห็นรอยถลอกที่เขารอยแผลเล็ก ที่ทำให้เขานึกถึงวัยเด็กของตัวเอง มือเล็กยังคงยื่นออกมานิ้วสั่นเล็กน้อยเขามองมือนั้นเหมือนมองบางสิ่งที่ไม่กล้าแตะเธอลืมตาขึ้น น้ำตาคลอแต่ไม่ไหล สายตาของเธอเต็มไปด้วยการตัดสินใจเธอพยักหน้าเบาๆเหมือนอนุญาตให้ความจริงเกิดขึ้น เขาค่อยๆยกมือขึ้น ฝ่ามือเย็นเฉียบเมื่อมือทั้งสองใกล้กันหัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บปลายนิ้วแตะกันเพียงนิดเดียวแต่ความรู้สึกแล่นขึ้นมาถึงอก เด็กชายไม่ดึงมือกลับกลับจับแน่นขึ้นแรงจับนั้นทำให้เขาสั่นไปทั้งตัวเธอมองภาพนั้น ริมฝีปากเม้มแน่น ในดวงตามีทั้งความกลัวและความโล่งใจเขารู้สึกถึงบางอย่างไหลย้อนขึ้นมาความทรงจำคำสัญญาและความผิดพลาดเสียงฝนหยุดสนิทเหลือเพียงความเงียบหนักอึ้งเด็กชายขยับเข้าใกล้จนหัวชนกับท้องเขากลิ่นสบู่อ่อนๆกลิ่นฝนกลิ่นชีวิตเขามองลงไป เห็นกระหม่อมเล็กๆสั่นเบาๆมือของเขายังค้างอยู่บนไหล่เด็กไม่กล้ากอดไม่กล้าปล่อยเธอหายใจลึกเหมือนเตรียมรับสิ่งที่กำลังจะตามมาสายตาของเธอจับจ้องที่เขาราวกับกำลังรอฟัง คำพูดเดียว ที่อาจเปลี่ยนทุกอย่างเขากลืนน้ำลายลำคอเจ็บแปลบคำพูดก่อตัวในอก แต่หนักเกินกว่าจะหลุดออกมาเด็กชายเงยหน้าขึ้น หน้าผากชนกับชายเสื้อของเขาดวงตาคู่นั้น มองขึ้นมาอย่างคาดหวังมือเล็กกำเสื้อเขาแน่นขึ้น เหมือนกลัวว่าจะหายไปหัวใจเขาบีบตัวแรง ความรู้สึกอัดแน่นจนแทบยืนไม่ไหว เธอขยับรถเข็นเข้ามาใกล้ ล้อดังครืดช้า แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าเธอ ซีด แต่มั่นคง เธอมองเด็กชาย แล้วมองเขา สายตานั้น ไม่ขอร้อง ไม่โกรธ เป็นสายตาที่แบกรับความจริงมานานเกินไป เขารู้สึกถึงความอุ่นเล็กๆ จากร่างเด็กที่พิงอยู่ ความอุ่นที่เขาไม่เคยมีโอกาสสัมผัส มือของเขาค่อยๆวางลง บนหลังเล็กนั้น ปลายนิ้วรับรู้ถึงการสั่น เหมือนหัวใจอีกดวงหนึ่ง เสียงหายใจของเด็กชาย สม่ำเสมอ ใกล้ชิด ในอกเขา บางอย่างแตกออกเงียบๆ เธอหลบสายตา มองไปทางหน้าต่าง หยดน้ำฝนสุดท้าย ไหลลงตามกระจก เขาเห็นเงาสะท้อนของตัวเอง ชายในชุดราคาแพง ยืนอยู่ในบ้านที่เต็มไปด้วยความจริง เด็กชายขยับตัว ซบแน่นขึ้นอีกนิด แรงกดนั้นทำให้เขาต้องสูดหายใจลึก มือของเขาโอบรอบแผ่นหลังเล็กอย่างลังเล การกอดครั้งแรก แข็งทื่อ ไม่สมบูรณ์ แต่เด็กชายไม่ขยับหนี เธอหันกลับมา เห็นภาพนั้นเต็มตา ดวงตาเธอสั่น ริมฝีปากเม้มแน่น เสียงลมหายใจของเธอขาดช่วง เขาเงยหน้าขึ้นสบตาเธอ ความเงียบระหว่างกันหนากว่ากำแพงใด ในสายตาเธอ มีคำพูดมากมาย และในอกเขา ความจริงกำลังขยายตัว พร้อมจะกลืนทุกสิ่งที่เขาเคยเป็นเขาขยับกอดแน่นขึ้นเล็กน้อย ความรู้สึกแปลกใหม่แล่นผ่านทั้งร่าง เด็กชายซุบหน้า ลมหายใจอุ่นซึมผ่านเสื้อเชิ้ต หัวใจเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ เหมือนกำลังเรียนรู้จังหวะใหม่ เธอมองภาพนั้น น้ำตาคลอ แต่ยังคงนิ่ง มือของเธอกำขอบรถเข็น ข้อขาวซีด ในห้องเงียบงัน มีเพียงเสียงหายใจสามจังหวะ ซ้อนทับกัน เขารู้สึกถึงสายตาเธอ หนัก ลึก เหมือนคำถามที่ยังไม่ถูกถาม เด็กชายขยับตัว เงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ดวงตาใสนั้น จ้องตรงเข้าไปในใจเขา ริมฝีปากเล็กขยับ เหมือนจะพูดบางอย่าง เขาก้มลงเล็กน้อย ตั้งใจฟัง เสียงนั้นเบา แต่ชัด กว่าทุกคำในชีวิตเขา ร่างเขาแข็งค้าง มือที่โอบอยู่สั่น เธอหลับตาลง เหมือนรู้ล่วงหน้าถึงแรงกระแทก ลมหายใจเขาขาดห่วง อกแน่นจนเจ็บ สายตาเขาเลื่อนไปหาเธอ ขอคำยืนยันที่ไม่ต้องใช้เสียง เธอลืมตาขึ้น พยักหน้าเพียงนิดเดียว การเคลื่อนไหวนั้นทำให้โลกของเขาเอียงอีกครั้ง เด็กชายยังคงมอง รอคำตอบ ความเงียบยาว หนักอึ้ง เขารู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่ฝ่ามือ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด ในอก ความจริง ความกลัว และความผูกพัน ปะทะกันอย่างรุนแรง และในขณะที่เขากำลังจะเอ่ยเสียงแรก เสียงไอแผ่วจากเธอ ดังขึ้น ตัดผ่านทุกสิ่งในห้องเขาสะดุ้ง สายตาหันไปหาเธอทันที ร่างผอมเอนไปข้างหน้า มือหนึ่งกุมอกแน่น เสียงไอแผ่ว แต่ลึก เหมือนดึงอากาศออกจากปอด เด็กชายผละออกจากอ้อมกอด หันไปมองแม่ด้วยความตกใจ เขารีบคุกเข่าลง ระดับสายตาเท่ากับเธอ กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงขึ้น ผสมกับกลิ่นเหงื่อเย็น เธอพยายามสูดหายใจ ไหล่กระเพื่อมถี่ มือเขาลอยค้าง ไม่รู้ควรแตะตรงไหน ดวงตาเธอแดงก่ำ แต่ยังพยายามยิ้ม รอยยิ้มนั้นทำให้หัวใจเขาบีบแน่น เด็กชายจับแขนเธอ มือเล็กสั่น เสียงเรียกแม่ แผ่ว แตก เขามองภาพนั้น ความรู้สึกผิดถาโถมจนแทบล้ม เธอยกมือขึ้น ห้ามเขาเบาๆ ลมหายใจยังไม่สม่ำเสมอ แต่สายตาแน่วแน่ เหมือนต้องการบอกบางอย่าง ก่อนแรงจะหมด เขาโน้มตัวเข้าไปใกล้ ตั้งใจฟัง เสียงของเธอเบาจนแทบไม่เป็นเสียง แต่ทุกคำกระแทกกลางอก เด็กชายขยับเข้ามาใกล้ ซบไหล่แม่ ภาพนั้น เหมือนมีดคม กรีดความทรงจำเก่าทั้งหมด นอกหน้าต่าง เมฆดำเคลื่อนตัวช้าๆ แสงแดดริบหรี่ลอดผ่านช่องม่าน เธอหายใจลึกอีกครั้ง หน้าอกกระเพื่อมแรง มือผอมควานหา มือของเขา เมื่อปลายนิ้วแตะกัน เขารู้สึกถึงความเย็น เย็นผิดปกติ หัวใจเขาหล่นวูบ ลมหายใจติดขัด เด็กชายเงยหน้าขึ้น มองมือที่จับกัน ดวงตาคู่นั้น เต็มไปด้วยความกลัว เธอบีบมือเขาแน่นขึ้น แรงน้อย แต่หนักหน่วง สายตาเธอจ้องเขา เหมือนฝากบางสิ่งไว้ คำพูดสุดท้าย ขยับออกมาช้าๆ และในวินาทีนั้น เขารู้สึกได้ว่า บางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเขาก้มศีรษะลงใกล้ หูแทบแตะริมฝีปากเธอ ลมหายใจของเธอร้อน ไม่สม่ำเสมอ คำที่หลุดออกมา เบา สั้น แต่หนักราวหิน มือเขากำแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว ความเย็นจากผิวเธอซึมเข้าสู่ฝ่ามือ เด็กชายขยับเข้ามา จับชายเสื้อเขาอีกครั้ง แรงจับนั้น เหมือนขอที่พึ่ง เขาเงยหน้าขึ้น สบตาเด็กชาย ในแววตานั้น มีความกลัว และความเชื่อใจ เสียงเครื่องช่วยหายใจดังถี่ จังหวะผิดปกติ เธอเอนศีรษะพิงพนักรถเข็น เปลือกตาหนักอึ้ง เขารู้สึกถึงแรงบีบที่มือ อ่อนลง หัวใจเขาเต้นแรง จนเจ็บ เด็กชายเรียกชื่อแม่อีกครั้ง เสียงแตกพร่า เธอลืมตาขึ้นช้าๆ มองลูกชาย รอยยิ้มบาง เต็มไปด้วยความห่วงใย แล้วสายตานั้น เลื่อนมาหาเขา สายตาที่ไม่ขอร้อง ไม่กล่าวโทษ เป็นสายตาที่ฝากความรับผิดชอบทั้งหมดไว้ เขาพยักหน้า ทั้งที่ยังไม่เข้าใจทุกอย่าง มือเธอคลายออกเล็กน้อย ลมหายใจยาว ลึก ในห้อง ความเงียบกดทับหนักกว่าเดิม เด็กชายซบเข้าหาเขา หน้าผากแตะท้อง เขาวางมือบนศีรษะเล็กนั้น สัมผัสผมนุ่มชื้นฝน แสงแดดสุดท้ายของวัน สาดเข้ามาในห้อง เงาของทั้งสาม ภาพซ้อนกันบนผนัง เสียงลมหายใจของเธอแผ่วลง ช้าลง เขารู้สึกถึงแรงสั่นเล็กๆ จากร่างเด็กในอ้อมแขน หัวใจเขาหนักอึ้ง เหมือนถูกดึงลงสู่ความจริง และในขณะที่เขากำลังจะเอ่ยชื่อเธอ ประตูหน้าบ้านส่งเสียงปิดดังขึ้นจากแรงลมเสียงประตูปิดสะท้อน ดังเกินกว่าที่ควรจะเป็น แรงลมพัดผ่านห้อง ม่านปลิวแรงอีกครั้ง เธอกระพริบตาถี่ เหมือนพยายามยึดสติ เขาหันไปมองประตู หัวใจเต้นแรง เด็กชายสะดุ้ง มือกำเสื้อเขาแน่นกว่าเดิม เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา ช้า หนัก พื้นไม้เอ็ดอาดทุกย่างก้าว เหมือนเตือนว่ามีใครบางคนกำลังเข้ามา เขาลุกขึ้นช้าๆ ยังไม่ปล่อยมือเด็ก ร่างเธอเอนนิ่ง ลมหายใจตื้น เสียงฝีเท้าหยุด หน้าประตูห้อง ลูกบิดหมุนช้าๆ โลหะเสียดสีกันดังแผ่ว อากาศในห้องเย็นลงทันที แม้ไม่มีลม เขายืนบังเด็กชายไว้ด้านหลัง หัวใจเต้นรัว ประตูเปิดออก แสงจากโถงทางเดินสาดเข้ามา เงาร่างสูงปรากฏ บดบังแสงนั้น กลิ่นน้ำหอมคุ้นเคย แต่ชวนให้รู้สึกอึดอัด เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง สายตาเปลี่ยนไปทันที ไม่ใช่ความอ่อนแรง แต่เป็นความตึงเครียด มือของเธอขยับ พยายามจับที่พักแขนรถเข็น เด็กชายโผล่หน้าออกมาเล็กน้อย ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัย ร่างนั้นก้าวเข้ามาในห้อง เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังชัด เขารู้สึกถึงแรงกดดัน เหมือนอดีตอีกบทกำลังเดินเข้ามา เงานั้นหยุดยืน สายตากวาดมองทั้งสาม ความเงียบตกลงมาอีกครั้ง หนัก หนา เธอสูดหายใจลึก รวบรวมแรงที่เหลืออยู่ ริมฝีปากขยับ เหมือนกำลังจะเอ่ยชื่อใครบางคน เขากำมือเด็กชายแน่น รู้สึกได้ถึงการสั่น และในวินาทีนั้น เขารู้ว่า ความจริงที่ซ่อนอยู่ ยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมดเขาก้มลงมองเด็กชาย สายตาใสซื่อเต็มไปด้วยความเชื่อใจ มือเล็กยังคงจับมือเขาแน่น หัวใจเขาอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เธอหายใจลึกอีกครั้ง น้ำตาไหลรินเงียบๆ แต่รอยยิ้มบางปรากฏขึ้นบนใบหน้า ร่างสูงที่เพิ่งเข้ามา ยืนนิ่ง ไม่กล้าขยับ เพราะเห็นภาพแห่งความสัมพันธ์ที่แท้จริง เขาพยักหน้าให้เธอ เป็นสัญญา ไม่เอ่ยคำโกรธหรือเสียใจ เด็กชายหัวเราะเบาๆ เสียงใสซื่อทำให้บรรยากาศอึดอัดคลายลง เธอยิ้มให้เขา แววตานั้นอบอุ่น เต็มไปด้วยความเข้าใจ เขาก้าวเข้ามาใกล้ โอบเธอและเด็กชายไว้พร้อมกัน ในที่สุด ความเงียบในห้องนั้น เต็มไปด้วยความรัก ความผูกพัน และการให้อภัย ฝนด้านนอกหยุดตก แสงแดดลอดผ่านหน้าต่าง สาดลงบนทั้งสาม หัวใจเขาไม่เคยรู้สึกอิ่มเอมแบบนี้มาก่อน อดีตที่เจ็บปวด เริ่มละลายหายไป แทนที่ด้วยความหวังใหม่ พวกเขาอยู่ด้วยกัน ไม่ต้องพูดอะไรอีก แค่การสัมผัส สายตา และความเข้าใจ ก็เพียงพอ และในที่สุด มหาเศรษฐี อดีตภรรยา และลูกชาย ได้เริ่มต้นชีวิตบทใหม่ด้วยกัน อย่างสงบ อบอุ่น และเต็มไปด้วยความรักที่แท้จริง